สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ กับการอัปเดตข่าวสารนะประจำวันของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันที่ 9 เดือนตุลาคม พศ 2564 นะครับ แล้วก็เช่นเคยพบกับตะนะฮะ วันนี้วันเสาร์เชื่อว่าแฟนๆซิตี้หลายๆท่านได้หยุดพักผ่อนกันอยู่บ้านนะครับ ก็ขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะที่ดีแล้วก็มีความสุขได้ผ่อนคลายกัน เสียดายอย่างหนึ่งนะครับผมเสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีพรีเมียร์ลีกนะอดดูบอลสนุกๆของทีมรักของเราเลย แต่ไม่เป็นไรก็มีทดแทนด้วยโปรแกรมทีมชาติแทนนะครับ ก็ใครที่สนใจฟุตบอลทีมชาติสามารถติดตามรับชมกันได้นะ มีหลายรายการเลยทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะฮะแล้วก็เรื่องของ ยูฟ่าเนชั่นลีกที่ก็ถึงรอบชิงชนะเลิศกันแล้ว นะครับวันนี้ตาก็มีข่าวสารของแมนซิตี้มาฝากอีกเช่นเคยนะวันเสาร์ก็ยังมีอัปเดตกันเรื่อยๆนะเรียกว่าเล่าข่าวกันชิวๆนะครับวันนี้โดยข่าวในวันนี้นะผมก็เป็นเรื่องของการอัปเดตผลงานแข้งของเราในการไปช่วยทีมชาตินะครับเมื่อคืนก็มี1รายอย่างริยาดมาเรสก็พาแอลจีเรียชนะนะในการคัดบอลโลกเมื่อคืน ชนะทีมชาติไนเจอร์นะ 6-1 นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของตลาดนักเตะต่างๆทั้งราฮิมสเตอร์ลิงนะวันนี้มีเกี่ยวกับสื่อสเปนที่ตีข่าวแล้วก็ดูซานวลาโฮวิกก็เป็นสื่อในอิตาลีตีข่าวเช่นกันนะแล้วก็เรื่องต่างๆเกี่ยวกับนักเตะของเรามี5นักเตะที่ลุ้นบัลลงดอร์นะครับผมบวกกับอีก1ผู้รักษาประตูนะที่ลุ้นรางวัลอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันในเนื้อหาของข่าวแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกด Like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะฮะ <laughs> มีคนบอกชอบแบบคิคุอโนนิน่ารักอาจัดให้ <laughs> โอเค นอกเรื่องกันเยอะแล้วนะฮะท่าทางเยอะแล้วเดี๋ยวนี้นะครับไปเริ่มกันก่อนเลยดีกว่ากับ ข่าวแรกนะฮะเรื่องของริยาดมาเรสแข้งคนสำคัญของเราที่เมื่อคืนได้ไปรับใช้ทีมชาตินะในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติแอลจีเรียเมื่อคืนนะทำไป2ประตูนะครับเป็นลูกเซตพีซทั้ง2ลูกเลยนะลูกแรกมาในนาทีที่27นะเป็นลูกฟรีคิกทางฝั่งขวานะปั่นด้วยซ้ายโค้งๆนะฮะเสียบเสาใกล้นะครับนำ 1-0 อีก1ลูกเป็นลูกในนาทีที่60นะเป็นลูกขึ้นนำ 3-1 นะครับยิงจุดโทษเข้าไปนะในนาทีที่60นะครับแล้วก็จริงๆมาเรสเกือบจะบวกสกอร์เป็นแฮตทริกฮีโร่ได้แล้วนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทางฟีฟ่าแล้วก็ทางสกอร์เนี่ยขึ้นมาเป็นการทำประตูตัวเองนะทำเข้าประตูตัวเองของฝั่งตรงข้ามนะเลยอด มีชื่อเป็นแฮตทริกฮีโร่เลยนะครับสำหรับกัปตันมาเรสสำหรับทีมชาติแอลจีเรียนะที่เมื่อคืนเขาช่วย ทีมชาติของตัวเองนั้นเอาชนะทีมชาติไนเจอร์นะครับไนเจอร์หรือไนเจอร์เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะ6-1นะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมชาติแอลจีเรีย นะฮะต่อมา เป็นข่าวของทาง แข้งเรือใบสีฟ้าของเราเช่นกันที่มีชื่อลุ้นรางวัลบัลลงดอร์นะฮะที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย ไม่ได้จัดรายการนี้นะฮะเนื่องจากภาวะโควิด -19 นะทำให้งดรายการนี้ไป1ปีนะครับแล้วก็ปีนี้กลับมาจัดกันอีกแล้วสำหรับ รายการรางวัลที่เรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากที่สุดของนักฟุตบอลอาชีพนะถ้านักฟุตบอลคนไหนได้รางวัลนี้เนี่ยเรียกว่าการันตีความยิ่งใหญ่นะในอาชีพแล้วก็ในชีวิตการค้าแข้งได้เลย นะรางวัลนี้เนี่ยที่เราเห็นชัดๆมานะครับนักเตะที่ได้รับเยอะที่สุดเนี่ยหนีไม่พ้น2คนในโลกนะอย่างเลโอเนลเมสซี่กับทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโดยปีนี้มีนักเตะแมนซิตี้ได้มีชื่อติดเข้าลุ้นชิงรางวัลนี้เนี่ย5คนนะครับนั่นก็คือ1นะเจ้าหนูฟิลโฟเดน นะครับแล้วก็เป็นทางรูเบนดิอาส ราฮิมสเตอร์ลิงนะฮะเควินเดอบรอย ริยาดมาเรสแต่ละคนเนี่ยเข้าชิงมีชื่อเข้าชิงเนี่ย ไม่เรียกว่าต่างกันนะครับอย่างริยาดมาเรสเนี่ยเข้าชิงเป็นครั้งที่3แล้วนะฮะเดอบรอยเนี่ยเข้าชิงเป็นครั้งที่6สเตอร์ลิงเข้าชิงเป็นครั้งที่2ดิอาร์ตกับทางโฟเดนเนี่ยเข้าชิงเป็นครั้งแรกนะฮะมีชื่อหลุดเข้าไปชิงเนี่ยเป็นครั้งแรกสำหรับ2คนนี้นะครับก็ยังอายุยังน้อยครับไม่แปลกใจที่เพิ่งเข้าชิงเป็นครั้งแรกนะฮะเนื่องจากฤดูกาลที่แล้ว2คนนี้นะมีส่วนพาแมนซิตี้ประสบความสำเร็จทั้งคว้าแชมป์ลีกทั้งคว้าคาราบาวคัพรวมไปถึงทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศรายการฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรด้วยนะเลยทำให้มีผลทำให้มีชื่อในการลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้นะครับส่วน อีกหนึ่งคนที่มีชื่อเหมือนกันนะเป็นยาชิน Trophy เป็น trophy ของทางผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับนั่นก็คือเอเดซอนโมราเอสนะฮะที่มีลุ้นนะรางวัลนี้โดยสื่อเนี่ยเขาบอกว่า เอเดซอนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลนี้สูงด้วยหลังจากที่คว้ารางวัลถุงมือทองคำนั้นติดกัน2ครั้งนะแล้วก็มีส่วนสำคัญในการพาทีมแมนซิตี้ของเรานะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วแล้วก็คว้าคาราบาวคัพ นะรวมไปถึงพาเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย นอกเหนือจากนี้ครับผมบัลลงดอร์เนี่ยมันก็มีทั้งหญิงทั้งชายใช่ไหมฝ่ายหญิงของเรานะก็มี2คนนะเป็นฝ่ายหญิงของทางแมนซิตี้เหมือนกัน นะฮะชื่อว่าทางเอเลนไวท์นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นทางซาเมนธาเมวิสนะฮะรู้สึกว่าซาเมนธาเนี่ยจะย้ายทีมออกไปแล้วนะแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาเล่นให้แมนซิตี้ทีมหญิงนะยิงไป15ประตูนะในทุกรายการในฤดูกาลที่แล้ว นะครับก็มีชื่อลุ้นบัลลงดอร์ฝ่ายหญิงเหมือนกันฝ่ายชาย5คนฝ่ายหญิง2คนแล้วก็ผู้รักษาประตูอีก1คน ครับสำหรับ นักเตะที่มีชื่อลุ้นรางวัลต่างๆนะบัลลงดอร์ยาชินโทรฟี่แล้วก็บัลลงดอร์ฝ่ายหญิง นะครับข่าวต่อมาเป็นเรื่องของทางแซคสตีเวน นะฮะแซคสตีเวนเนี่ยมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับว่าเขานั้นจะไม่เดินทาง ร่วมทัพ ทีมชาติสหรัฐอเมริกาในการออกไปเยือนนะในการทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติปานามาโดยสหรัฐนั้นต้องออกไปเล่นเกมเยือนนะที่ประเทศปานามา เพราะว่า แซคสตีเฟนนั้นเลือกที่จะไม่เดินทางไป เนื่องจากทีมชาติปานามานั้นเป็นพื้นที่สีแดงของสหราชอาณาจักรนะฮะถ้าหากเดินทางไปกับทัพ USA ด้วยเนี่ยนะครับจะต้องกลับมากักตัว10วันที่อังกฤษนะถ้าหากเดินทางกลับมารับใช้สโมสรเมื่อไหร่เนี่ย นะต้องมากักตัว10วันแซคสตีเฟนเลยเลือกที่จะไม่เดินทางไปเล่นเกมเยือนเกมนี้กับปานามาแล้วก็รอให้ทีมชาติสหรัฐนั้นกลับมาเล่นเกมเหย้าเกมสุดท้ายนะในการพักเบรกทีมชาติรอบนี้เนี่ยที่จะพบกับทางคอสตาริกาในสหรัฐอเมริกานะครับแทน ก็เป็นการหลีกเลี่ยงแหละนะเพื่อที่เวลาเดินทางกลับมาเล่นสโมสรนั้นจะได้ไม่ต้องกักตัว10วัน บวกกับสถานการณ์ของเอเดซอนด้วยนะฮะที่เมื่อวานได้อัปเดตไปว่า บราซิลนั้นจะไม่ปล่อยตัวกลับมาก่อนทำให้แซคสตีเวนนั้นอาจจะต้องรับมือหนึ่งในเกมพบกับเบอร์ลี่นะในการเปิดบ้านเอติฮัดในวันเสาร์ที่16ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่8นะครับเจ้าตัวก็เรียกว่า safe แหละนะเพื่อที่จะได้กลับมายืนมือหนึ่งให้กับแมนซิตี้ในเกมพบกับเบอร์ลี่นั่นเองนะครับข่าวต่อมาเป็นเรื่องของทางเฟอร์ราน ตอเรสมาอัปเดต ความเคลื่อนไหวแล้วก็อาการบาดเจ็บล่าสุดของเจ้าตัวนะฮะที่เหมือนจะเจ็บจากเกมรอบรองนะที่พบกับอิตาลีแต่ก็เมื่อครั้งที่แล้วที่ผมอัปเดตไปเจ้าตัวเองก็ออกมาพูดแล้วแหละนะฮะว่าไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะที่เท้า นะล่าสุดเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศสเปนอย่าง Radio Stadio Nache นะครับบอกว่า เท้าของผมเนี่ยกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผมได้เข้ารับการฟื้นฟูกับนักกายภาพบำบัดด้วย ผมน่ะแข็งแกร่งนะ ผมน่ะเป็นเหมือนนักรบ ผมจะเล่นในรอบชิงชนะเลิศยูเอฟ่าเนชั่นลีกอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมจะลงเล่นนะ โดยนัดชิงชนะเลิศนั้นจะจัดขึ้นนะในคืนวันจันทร์นะตามเวลาประเทศไทยวันที่ 11 นะครับผมเดือน 10 เวลา 01:45 แฟนๆ คนไหนที่ติดตามเฟร์ราน ตอเรส ติดตามทีมชาติสเปนก็รอลุ้นรอเชียร์กันได้นะฮะส่วนชิงที่ 3 จะจัดขึ้นในคืนวันพรุ่งนี้นะคืนวันอาทิตย์ เวลา 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย จะเป็นทีมชาติเบลเยียมนะฮะพบกับทีมชาติอิตาลี คู่ชิงจะเป็นฝรั่งเศสกับสเปนนะครับ แล้วก็ ตอเรสนั้นได้พูดกับสื่ออย่าง Radio Stadio Nache เนี่ยนะครับผม ถึงเรื่องชีวิตในแมนเชสเตอร์ด้วย นะบอกว่า ผมรู้สึกสนุกที่ได้ออกไปเที่ยวชมเมืองแมนเชสเตอร์มากขึ้นนะแล้วก็เมืองแมนเชสเตอร์นั้นเป็นเมืองที่มีกิจกรรมให้ทำมากมาย ข้อเสียอย่างเดียวเลยที่ผมคิดอยู่ในหัวเกี่ยวกับเมืองนี้นั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศ นะฮะนักเตะทุกคนพูดเหมือนกันหมดครับสภาพอากาศแมนเชสเตอร์ไม่ดีนะฝนตกบ่อยนะเป็นเมืองที่ฝนตกบ่อย นะครับก็หลายๆคนคงไม่ชอบอากาศที่เปียกชื้น แล้วก็ออกไปไหนยากลำบากนะฮะเลยไม่ชอบสภาพอากาศที่เมืองแมนเชสเตอร์กันเยอะนั่นเองสำหรับนักเตะ นะครับ ข่าวต่อมาเป็นเรื่องของนักเตะเราอีกเช่นกันอเล็กซานโดรซินเชนโกนะครับมีสิทธิ์ลุ้นนะฮะฟิตกลับมาช่วยแมนซิตี้ในเกมพบกับเบิร์นลีย์ในวันเสาร์ที่ 16 ก็คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดหน้านะฮะเจ้าตัวนั้นกำลังเรียกความฟิตหลังจากที่บาดเจ็บล่าสุดนะจากเกมที่พบกับ RB Leipzig ในเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็พลาดการลงสนามให้กับแมนซิตี้ทุกนัดเลยนะครับระหว่างนั้นเจ้าตัวเองก็กำลังนี่ฮะ recovery ตัวเองนะฟื้นฟูสภาพอาการบาดเจ็บต่างๆร่างกายต่างๆให้ฟิตพร้อมสมบูรณ์นะแล้วก็ล่าสุดก็มี รายชื่อแล้วก็มีข่าวด้วยนะฮะว่าทางอเล็กซานโดรซินเชนโกนั้นมีสิทธิ์ที่จะกลับมายืนเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงนะในเกมที่จะพบกับเบิร์นลีย์ในวันเสาร์ที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับก็รอลุ้นกันดูแล้วกันว่าจะเป็นซินเชนโกลงไหมหรือว่าจะเอาเจ้าคันเซโลไปยืนแบ็กซ้ายจำเป็น เหมือนเช่นเคยนะฮะถ้าฟิตพร้อมผมเชื่อว่าเป๊ปส่งลงแน่นอนนะสำหรับซินเชนโกนะครับก็ขอให้เขาหายไวๆแล้วก็สภาพร่างกายฟื้นฟูเต็มร้อยแล้วกันนะสำหรับเจ้าหนูซินนี่นะฮะ ต่อมา เรื่องของเจ้าหนูจริงๆแล้วนะฮะเรื่องของทางเจมส์แม็กเอที่เป็นดาวรุ่งเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เรา เป็นการเปิดเผยนะรายงานล่าสุดมาจากนักข่าว tier 1ของสายแมนซิตี้เลยจาก The Athletic UK นะฮะอย่างแซมลีได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ทำการปฏิเสธเงินข้อเสนอจำนวน 8 ล้านปอนด์จากไบรตันเพื่อขอซื้อเจมส์แม็กเอทีนะครับผมมิดฟิลด์ตัวเก่งของเราวัย 18 ปีนะฮะแล้วได้บอกกับไบรตันไปด้วยว่านักเตะคนนี้เนี่ยคือแข้งคนหนึ่งเลยที่เป็นอนาคตของทีม นักเตะคนนี้ไม่ได้มีไว้ขายนะฮะนี่เป็นการรายงานมาจากแซมลี นะฮะโดยทางแม็กเอทีเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าคาดหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นชุดใหญ่ได้ต่อจากฟิลโฟเดนแล้วก็เจ้าหนูคนนี้นะครับผมในฤดูกาลนี้ลงเล่นนะให้กับทีมเยาวชนเนี่ยชุด U23 นะครับยิงไปแล้ว 12 ประตูจากการลงเล่นเพียง 9 นัดในฤดูกาลนี้เท่านั้น นะแล้วก็มีชื่อติดทีมชุดใหญ่ไปทัวร์นาเมนต์ต่างๆด้วยนะทั้งคาราบาวคัพเองก็ได้ลงเล่นไปแล้วนะในพรีเมียร์ลีกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเองก็มีชื่อติดทีมไปด้วย นะครับหวังว่าในอนาคตคงจะเป็นดาวดวงใหม่นะที่จะรัดแสงในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนนะดูจากแนวทางปฏิบัติของสโมสรที่มีต่อเขาแล้วน่าจะเป็นแข้งคนสำคัญในอนาคต นะฮะสำหรับเจมส์แม็กเอทีนะครับข่าวต่อมาเป็นเรื่องของทางราฮีมสเตอร์ลิงโดยสื่อที่รายงานนะครับผมเป็นสื่อในประเทศสเปนอย่างมุนโดเดปอร์ติโบนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเขารายงานบอกว่าบาร์เซโลนาได้รับ การตกลงจากนักเตะเองเลยนั่นคือราฮีมสเตอร์ลิงเกี่ยวกับการย้ายไปเล่นที่คัมป์นูในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะสื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบนั้นรายงานว่าราฮีมสเตอร์ลิงไม่ต้องการต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งสัญญานั้นจะสิ้นสุดในปี 2023 และเขาเองจะเลือกย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแบบยืมตัวซึ่งในสัญญายืมตัวนั้นจะมีข้อตกลงในการบังคับซื้อ พ่วงติดเอาไว้ด้วยนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของสัญญา รายงานจากนักข่าวนะครับผมอย่างกราเบียลซานนะคนที่รายงานกับ สื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบเนี่ย เขารายงานสอดคล้องกับบทความแล้วก็ข่าวอื่นๆที่หลุดออกมาในประเทศสเปนนะครับผมไม่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยอ้างว่ามีการติดต่อสำหรับผู้เล่นในช่วงตลาด ฤดูร้อนตลาดซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยมีการติดต่อกันระหว่างผู้เล่นเองแล้วก็สโมสรบาร์เซโลนาเองแล้วก็ความพยายามครั้งใหม่ในการเซ็นสัญญาของราฮีมสเตอร์ลิงจากบาร์เซโลนานั้นเชื่อว่าจะมาในช่วงตลาด หน้าหนาวในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะแต่อย่างไรก็ตามข้อมูลล่าสุดที่มาจากแหล่งข่าวที่สามารถเชื่อถือได้ในประเทศอังกฤษนะที่ผมได้รายงานไปเมื่อวานนะมาจากมาร์ตินแบล็กเบิร์นนะเป็นผู้สื่อข่าว tier หนึ่งมาจากเดอะซัน นะครับก็ยังได้รายงานขัดแย้งกันนะกับสื่อในสเปนที่ผมพูดไปเมื่อข้างต้นอย่างมุนโดเดปอร์ติโบนะที่บอกว่ามีการตกลงกันระหว่างนักเตะกับสโมสรบาร์เซโลนาแล้วนะมาร์ตินแบล็กเบิร์นเนี่ยได้ รายงานว่าแมนซิตี้นั้นตั้งใจที่จะปฏิเสธทุกข้อเสนอในการคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิงจากสโมสรต่างๆนะในตลาด เดือนมกราเนี้ยนะครับที่จะถึงจะปฏิเสธทุกแนวทางเลยนะแล้วก็มุ่งเน้นไปยังการต่อสัญญาฉบับใหม่กับผู้เล่นนะในช่วง สิ้นสุดฤดูร้อนปี 2023 นะฮะนี่ก็เป็นการรายงานจาก2ฝั่ง2ประเทศ2ฝ่ายแหละนะอาจจะมีขัดแย้งกันอยู่แต่เราก็ไม่ทราบได้นะว่าฝั่งไหนเป็น เรียกว่าข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงนะเราไม่สามารถล่วงรู้ได้ต้องให้กาลเวลา เป็นตัวพิสูจน์นะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะจบลงที่ ความ คิดเห็นแล้วก็การตัดสินใจของนักเตะมากกว่า นะนักเตะจะเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างถ้าหากว่าสเตอร์ลิงมีความสุขถ้าหากสเตอร์ลิงนั้นเรียกได้ว่ามองเห็นอนาคตของตัวเองกับสโมสรว่าสามารถเป็นความหวังของทีมได้เป็นคนสำคัญของทีมได้ลงเล่นบ่อยๆผมเชื่อว่าเขาจะต่ออายุสัญญากับทีมแต่ถ้าหากว่า เขาไม่เห็นบทบาทของตัวเองเป็นคนสำคัญในทีมแล้วหรือว่าเขาหมด passion ในการเล่นในอังกฤษแล้วผมเชื่อว่าเขาก็จะเลือกที่จะย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่น ในลีกอื่นๆนะฮะต้องรอดูอนาคตของเขากันต่อไปสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงมาปิดท้ายกันที่ข่าวของดูซานบลาโฮวิกนะกองหน้าดิวกองหน้าที่เราก็มีข่าวมา เนิ่นนานแล้วนะฮะต่อเนื่องเลย ล่าสุดนะครับผมเป็นสื่ออย่าง ลานาซิองเน่นะฮะเป็นสื่อท้องถิ่นในเมืองฟลอเรนซ์นะครับก็คือเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยเป็นที่ตั้งของสโมสรฟิออเรนติน่านะเรียกได้ว่าเป็นข่าววงในในท้องถิ่นเลย นะฮะบอกว่าเอเย่นของดูซานบลาโฮวิกนั้นได้รับข้อเสนอสุดพิเศษนะฮะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยการเสนอเงินเดือนให้วลาโฮวิกเนี่ย6ล้านยูโรต่อฤดูกาลนะเป็นเงินที่หักภาษีแล้วด้วยนะให้กับวลาโฮวิกหากย้ายมาสวมเสื้อเรือใบสีฟ้าแล้วก็ซิตี้นั้นยังได้เสนอเงินตัวเลขเนี่ยเป็นจำนวน2หลัก นะก็คือหลัก10ในค่าคอมมิชชั่นก็คือ ค่าเงินกินเปล่าของเอเย่นเนี่ย นะครับให้กับเอเย่นเป็นจำนวน2หลักอย่างที่บอกแล้วก็ไปเปรียบเทียบด้วยกับทางฟิออเรนติน่าแล้วก็แอตมาดริดที่อยากได้นักเตะเช่นกันเขาให้เงินกินเปล่าเอเย่นเนี่ยแค่หลักหน่วยก็คือ3ล้านยูโรเท่านั้น นะฮะแต่ว่า จุดมุ่งหมาย แบบ ที่สุดเลยนะของฟิออเรนติน่า ตอนนี้เนี่ยก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับวลาโฮวิกให้ได้นะครับแต่ว่าอาการต่อสัญญาอย่างที่ได้รายงานไปก็คือมันล้มเหลวไปไม่เป็นท่านะล่าสุดก็คือฟิออเรนติน่าแอตมาดริดเนี่ยแล้วก็แมนซิตี้ก็คือเป็นคู่แข่งกันแหละถ้าหากอยากจะคว้าตัววลาโฮวิกไปตอนนี้คือต้องทำทุกวิธีทางและที่จะคว้าแล้วก็ยื่นข้อเสนอไปให้เอเย่นพิจารณา นะว่าใครจะได้ลายเซ็นของนักเตะคนนี้ไป นะครับก็ติดตามกันต่อไปครับเกี่ยวกับดีลกองหน้าแล้วก็เรื่องต่างๆของสโมสรเรานะครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันแล้วก็ได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะของสโมสรเรา แล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราจะมีนัดกันในการไลฟ์ นะฮะก็เรื่องราวที่จะไลฟ์ในคืนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับราฮีมสเตอร์ลิง ชื่อหัวข้อว่าสเตอร์ลิงนั้นควรอยู่หรือควรไป นะฮะแล้วถ้าหากเขาเลือกที่จะไป ใครบ้างที่จะ พอมาแทนที่เขาได้บ้างนะแล้วก็มีข่าวพัวพันกับเราในตำแหน่งที่ เป็นการเล่นของราฮีมสเตอร์ลิงนะนี่คือหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในไลฟ์คืนนี้นั่นคือเรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้หมดเวลาของตาแล้วกับการรายงานข่าวประจำวันในช่อง TCityzens นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับพบกันคืนนี้ฮะบ๊ายบาย